ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ Hawkeye 2 ตอนแรกนี้ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ ถ้าไม่อยากฟัง spoil แล้วเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญรวมถึง Easter Egg แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Hawkeye episode ที่ 1 และก็ episode ที่ 2 ครับ ในที่สุดแล้วเรื่องราวของ Hawkeye ตัวละคร Avengers รุ่นแรกก็มีเรื่องราวเป็นของตัวเองสักทีครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นหนังใหญ่นะครับ แต่ก็ทำเป็นซีรีส์ให้เราได้ดูกันอย่างยาวๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มสุดๆครับ ที่เราจะได้เห็น Clint Barton หรือ Hawkeye เต็มๆ รวมถึงการส่งไม้ต่อให้กับตัวละครใหม่อย่าง Kate Bishop ซึ่งหลังจากที่เราได้ชม 2 EP แรกของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็แฝงไปด้วย Easter egg รวมถึงประเด็นสำคัญต่างๆ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามคลิปนี้ครับ เปิดฉากมานะครับ เราก็เจอกับอีลีนอร์และก็เดเร็กบิชอปครับ พ่อและแม่ของ Kate Bishop ยืนเถียงกันถึงความลำบากทางด้านการเงินของครอบครัวนะครับ ซึ่งก็เป็นในช่วงปี 2012 ตรงกับเหตุการณ์ใน The Avengers ครับ โดยแม่ของเคทเนี่ยก็ได้เถียงกับสามีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทางออกของปัญหามันจะลอยมาจากท้องฟ้าให้คุณไหม ซึ่งก็เหมือนเป็นการปูทางเรื่องราวให้ครอบครัวของเคทนั้นได้ประโยชน์จากสมรภูมิ New York นั่นเองนะฮะ เมื่อเหล่า Avengers เนี่ยต่างปราบ Chitauri ได้สำเร็จ และก็ทำให้อีเลนอร์แม่ของเคทเนี่ยดูเป็นคนรวยในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ Easter egg ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของสงคราม New York ครับเราจะได้เห็นฉากต่อสู้ในสมรภูมิ New York อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เป็นมุมมองจากสาวน้อย Kate Bishop ที่มองขึ้นไปเห็นกองทัพ Chitauri ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนืออพาร์ตเมนต์ของเธอครับซึ่งก็ทำให้เราได้ย้อนเวลาไปยังหนัง The Avengers อีกครั้ง มันก็เหนือความคาดหมายครับว่าเรื่องราวของ The Avengers เนี่ยยังมีผลกระทบมากมายในจักรวาล MCU ที่ส่งผลมายังซีรีส์ Hawkeye เรื่องนี้นั่นเองครับ ต่อมานะฮะพูดถึง Stark Tower ครับสิ่งที่เราเห็นจากฉากนี้ก็คือบ้านของ Kate Bishop นั้นอยู่ตรงข้ามกับ Stark Tower เลยฮะซึ่งแน่นอนนะฮะ Stark Tower คือศูนย์กลางของสงคราม New York นี้ครับเมื่อเคทนั้นได้มองออกไปครับเราจะได้เห็นตึกนี้ถูกโจมตีถือว่าเป็นภาพที่สวยมากและก็ยังเป็นภาพจำแรกของ EP ที่ 1 นี้เลยทีเดียวครับต่อมานะฮะเหมือนเราจะได้เห็นฉากที่สมบูรณ์ขึ้นในฉากที่ Hawkeye นั้นกำลังต่อสู้กับพวก Chitauri บนดาดฟ้าของตึกนะฮะถือว่าเป็นช็อตอีกมุมหนึ่งที่ดูแล้วเนี่ยขนลุกไปเลยฮะที่ MCU นั้นได้ทำซีนนี้ขึ้นมาให้เราได้ชมนะครับซึ่งก็เป็นฉากที่ Hawkeye นั้นกำลังปะทะกับพวก Chitauri ฮะและก็โดดลงจากตึกแบบหันหลังลงนะฮะพร้อมกับยิงธนูขึ้นไปทำให้ฉากนี้นั้นดูสมบูรณ์มากขึ้นครับซึ่งสาวน้อย Kate Bishop ก็กำลังมองตรงออกไปตรงนี้พอดีครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจที่ทำให้สาวน้อย Kate Bishop ของเรานั้นเนี่ยอยากจะจับธนูเหมือน Hawkeye นั่นเองครับต่อมานะครับเป็นฉากเครดิตเปิดเรื่องครับ ซึ่งฉากก่อนเข้าเรื่องนั้นจะมีการดัดแปลงมาจาก comic ฉบับของ Matt Fraction ครับ แล้วก็เดวิดเอจานะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้เขียน comic เรื่อง Hawkeye ในปี 2012 ครับ แน่นอนครับ Matt Fraction ก็ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ รวมถึงโลโก้และก็ตัวอักษรอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีความถอดแบบมาจาก comic ทั้งหมดครับ ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติ comic ฉบับ Hawkeye อย่างมากเลยทีเดียวครับ ต่อมานะฮะเป็น Easter egg ครับที่มีการกล่าวถึงตัวร้ายของ Iron Man ที่ชื่อว่าโอบาเดอัสแตนครับ ฉากที่ Kate Bishop เนี่ยเข้าไปยิงธนูท้าทายที่หอนาฬิกาของวิทยาลัยนะครับเพื่อเดิมพันกับเพื่อนๆ ซึ่งฉากก่อนตัดไปที่หอนาฬิกานั้นเนี่ยมีการแพนกล้องให้เราเห็นคำว่า Stan Tower นะครับซึ่งก็เป็นการอ้างถึงโอบาไดอัสแตนวายร้ายคนแรก ๆ ของ MCU จากหนังเรื่อง Iron Man ในปี 2008 นะครับ ซึ่งเขาก็คือเศรษฐีคนหนึ่งครับ โดยโอบาไดอัสแตนเนี่ยอาจจะเป็นคนสมทบทุน หรือมีคุณงามความดีกับวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Easter egg นะครับที่มีการอ้างถึงตัวละครในช่วงเริ่มต้นของจักรวาล MCU ของเรานั่นเองครับ ต่อมานะฮะเป็นชุดที่ Kate Bishop นั้นได้ใส่ยิงหอนาฬิกานะฮะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเหมือนกับชุดของ Hawkeye ใน comic ฮะที่เดวิดอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ออกแบบไว้นะครับ มีความเป็นสีม่วง ทรงกางเกงอะไรต่างๆ เหมือนกันเดะเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Easter egg ที่อ้างมาจาก comic นั่นเองครับ ต่อมาฮะมาที่เรื่องราวของ Roger the Musical ครับ ซึ่งเป็นฉากที่ Hawkeye เนี่ยได้พาลูกๆ ไปชมละครเวทีที่มีความเกี่ยวข้องกับเหล่า Avengers นะฮะ เรียกได้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยประชากรบนโลกก็มีแต่คนสรรเสริญเหล่า Avengers ฮะ ขนาด Hawkeye ไปรับประทานอาหารนะฮะ เจ้าของร้านก็ยังไม่เก็บตังค์ Hawkeye เลยครับ ก็ถือว่าเป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame ทั้งหมดนะฮะ ที่พวกเขานั้นสร้างคุณงามความดีให้กับโลกใบนี้ของเราครับ ซึ่งฉากของ Roger the Musical เนี่ยก็เต็มไปด้วย Easter egg มากมายครับ ตั้งแต่นักแสดงที่เล่นเป็นฮีโร่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Iron Man กัปตันอเมริกา Hulk Black Widow Loki Hawkeye THOR รวมถึง Ant-Man นะฮะ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงครับ ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยก็ได้มีการอ้างถึง Hulk ว่า Incredible รวมถึงคำของ Steve Rogers ที่ชอบพูดบ่อยๆว่า I can do this all day ครับ
I can do this all day. I can do this all day. Yeah, I know.
แล้วก็ยังมีการพูดถึงชวามาฮะหรือที่รู้จักกันดีๆก็คือเคบับบ้านเรานะฮะที่ใครจำได้ฮะ Tony Stark ได้พูดกับสตีฟว่าเขาอยากจะไปกินชวามาหลังจากเสร็จภารกิจแล้วนั่นเองนะครับ
There's a shawarma joint about 2 blocks from here. I don't know what it is, but I want to try it.
ซึ่งตอนท้ายเนี่ยเหล่า Avengers ก็ได้ไปฉลองกันกับฉากนั้นนะฮะถ้าใครจำได้เรื่องราวตรงนั้นก็มีการพูดถึงด้วยเช่นกันครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังเห็นฉากที่ Loki กำลังขี่เครื่องร่อนของ Chitauri นะฮะเป็นหุ่นกระดาษลอยมาครับซึ่งฉากนี้เนี่ยก็ทำให้ Clint Barton แอบขมวดคิ้วเล็กน้อยครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ Hawkeye นะฮะเป็นคนยิง Loki จนเสียหลักตกลงมาจากเครื่องร่อนของ Chitauri ไปเลยครับ นอกจากนี้นะฮะประชาชนยังแอบคิดว่าแอนท์แมนมาปรากฏในละครเวทีเนี่ยก็เพราะว่าประชาชนยังแอบคิดว่าแอนท์แมนเนี่ยมีส่วนร่วมในสงคราม New York ครับเนื่องจากว่าความสามารถของแอนท์แมนสามารถย่อตัวให้เล็กลงจนคนมองไม่เห็นนะครับแต่แท้จริงแล้วแอนท์แมนนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้เลยครับประเด็นต่อมานะครับพูดถึงการสูญเสียการได้ยินของ Hawkeye ใน MCU นะครับแน่นอนครับเรื่องราวของการสูญเสียการได้ยินของ Hawkeye นั้นเนี่ยเกิดขึ้นใน comic เช่นกันครับเนื่องจากว่าเราจะเห็นเขาเนี่ยสวมเครื่องช่วยฟังนะครับซึ่งใน comic อาการหูหนวกของเขาเป็นผลมาจากการได้รับบาดเจ็บในวัยเด็กครับแต่ใน MCU นั้นเนี่ยเป็นผลมาจากการได้เข้าร่วมภารกิจใน Avengers ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงระเบิดแล้วก็การต่อสู้กับเหล่าวายร้ายที่มีแรงระเบิดสั่นสะเทือนมากๆซึ่งก็ทำให้หูของเขานั้นได้รับผลกระทบเรื้อรังจนต้องใส่เครื่องช่วยฟังนั่นเองครับต่อมานะฮะเป็นฉากที่ผมมองว่ามันมีอะไรในฉากนี้ครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งฮะในโรงละครนะครับที่หันมาทัก Clint Barton เนี่ยผมรู้สึกว่าฉากนี้เนี่ยอาจจะทำให้คลินต์สะกิดใจฮะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเนื้อเพลงหรือการแสดงนะครับเมื่อคลินต์มองไปที่เธอเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้มีการโบกมือให้คลินต์ถูกไหมครับแต่เธอเนี่ยสวมชุดสีแดงและก็ถักเปียครับผมรู้สึกว่าคลินต์เนี่ยอาจจะนึกถึงนาตาชาโรมานอฟเพื่อนรักของเขานะครับทำให้คลินต์นั้นเนี่ยต้องออกมาทำใจอยู่ข้างนอกสักพักหนึ่งครับแน่นอนครับระหว่างที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็ได้เข้าห้องน้ำครับซึ่งในโถปัสสาวะนั้นเนี่ยมีการเขียนคำว่า Thanos was right หรือแปลว่า Thanos ทำถูกนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าประชาชนบนโลกไม่น้อยครับที่ยอมรับความคิดของ Thanos นะครับซึ่งถ้าใครดูหนังเรื่อง Eternal แล้วนะครับก็จะเข้าใจว่าทำไม Thanos คิดถูกแล้วในสิ่งที่ Thanos ได้ทำลงไปนั่นเองครับต่อมาครับเป็นการแนะนำตัวละครที่ชื่อว่าแจ็คนะฮะซึ่งก็เป็นฉากที่ Kate เนี่ยมาหาแม่แล้วก็โดนแม่ตำหนิถึงเหตุการณ์ที่เธอนั้นไปทำลายหอนาฬิกาของวิทยาลัยนะครับซึ่งเธอก็แอบไปเห็นดาบที่ดูไม่คุ้นนักครับนั่นก็อาจจะเป็นดาบของแจ็คก็เป็นได้นะครับเพราะว่าแจ็คนั้นคือแฟนคนใหม่ของแม่ของเธอที่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันซึ่งก็ทำให้ Kate นั้นแปลกใจว่าแม่เนี่ยเคยสะสมดาบตั้งแต่เมื่อไหร่โดยเรื่องราวก็ยังไม่แน่ชัดว่าดาบนี้เป็นของแจ็คหรือไม่นะครับแต่ก็อาจจะเป็น Easter egg ที่อ้างถึง comic ว่าแจ็คเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการใช้มีดใช้ดาบมากๆนะฮะเพราะว่าใน comic นั้นเขามีฉายาว่า Swordman นะครับหรือที่เรียกว่าจอมวายร้ายนักดาบ ซึ่งในฉากประมูลของเนี่ยเขาก็ยังได้ครอบครองดาบของ Ronin อีกด้วยนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยต้องมาติดตามกันต่อไปว่าบทบาทของแจ็คแฟนใหม่ของแม่ของ Kate Bishop เนี่ยเขาจะมาในทิศทางดีหรือทิศทางร้ายนะครับหรือเขาจะมาเป็น Swordman ที่เหมือนกับใน comic ในซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับต่อมาฮะพูดถึงอามันที่3ครับซึ่งก็เป็นพ่อของแจ็คซึ่งใน comic นั้นเนี่ยเขาปรากฏอยู่ในหนังสือการ์ตูน Avengers Spotlight ตอนที่ 22 ในปี 1986 นะครับ ซึ่งอามันเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แจ็คเนี่ยกลายเป็นนักดาบหรือฉายา Swordman นะครับ แน่นอนครับเรื่องราวของ Hawkeye เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับดาบหลายซีนมาก ซึ่งเราต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าดาบต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้จะมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด ต่อมาครับมาพูดถึงเจ้าหมา Golden Retriever ที่สร้างสีสันและก็ความน่ารักให้กับเรานะครับ อย่างเจ้าลักกี้ ซึ่งใน comic นั้นเนี่ยเขาก็ชื่อ Lucky the Pizza Dog ครับ ลักกี้นั้นถูกเจอด้วย Clint Barton นะฮะ แต่ในซีรีส์เรื่องนี้ Kate Bishop เป็นผู้พบมันกลางถนนครับ ซึ่งก็ทำให้เราเรียกชื่อมันง่ายๆว่าลักกี้ธรรมดาธรรมดานั่นเองนะฮะ ต่อมาฮะพูดถึงการประมูลของกันบ้างครับ ซึ่งเรื่องราวใน EP 1 ของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นความสนุกนั้นเกิดจากงานประมูลการกุศลของพวกไฮโซที่จัดขึ้นนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่างานนี้เนี่ยเหมือนเอาของประมูลจากตลาดมืดมาประมูลครับ แน่นอนครับของจากตลาดมืดนั้นก็เป็นที่ต้องการของวายร้ายเช่นกันนะครับ ซึ่งใน comic เนี่ยก็มีการปรากฏเรื่องราวของการประมูลสินค้าในซีรีส์ Hawkeye ซึ่ง Kate Bishop ก็ได้แอบเข้าไปดูการประมูลในครั้งนี้ ซึ่งในเหตุการณ์นี้ก็ได้มีการประมูลดาบและก็ชุดของ Ronin ที่ Clint Barton นั้นได้ใช้ในเหตุการณ์ Avengers Endgame ช่วงแรกนะครับ ซึ่งของที่ได้จากการประมูลในครั้งนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาจากการระเบิดของซาก Avenger Compound ครับ เหล่าวายร้ายฮะก็ได้เข้ามาปั่นป่วนงานนี้ครับ แล้วก็ทำให้ของนั้นกระจัดกระจายไปทั่วนะครับทำให้ Kate Bishop นั้นขโมยชุดของ Ronin มาใส่ กลายเป็นศาลเตี้ยในเมือง New York ไปโดยปริยายครับ ซึ่งก็มีความคล้ายกับเรื่องราวใน comic Young Avengers ตอนที่ 4 นะครับ ที่เราเห็น Kate Bishop นั้นเนี่ยอยู่ในฐานะฮีโร่ศาลเตี้ยแบบนี้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ เรื่องราวต่อมานะครับ ผมก็ไม่คิดว่าเรื่องราวของ Ronin เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อมาถึงซีรีส์ Hawkeye ครับ เพราะว่าจาก EP ที่ 1 เนี่ยยืนยันว่าประชาชนบนโลกนี้ยังไม่มีใครรู้จักว่า Clint Barton คือนินจา Ronin นะครับ แม้แต่ลูกๆของเขาก็ยังไม่รู้ครับ ซึ่งคนที่รู้ก็น่าจะเป็นลอร่าภรรยาของเขา แล้วก็เพื่อนรักของเขาอย่างนาตาชาโรมานอฟครับ รวมถึงเจ๊วาวด้วยครับ ที่เธอรู้ว่า Ronin คือ Clint Barton ซึ่งผมก็ไม่คิดว่า Ronin จาก Endgame นั้นจะมีผลต่อเหตุการณ์ในซีรีส์เรื่องนี้อย่างมากนะครับ และเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปแล้วว่า การที่คลินต์เป็น Ronin นั้น ส่งผลต่อเรื่องราวในตอนต่อๆไปของซีรีส์อย่างไรนะครับ ต่อมาครับเราจะเห็นพวก Tracksuit Mafia เนี่ยได้นาฬิกาลึกลับที่มาจาก Avenger Compound นะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นตัวนาฬิกาไม่ชัดเจนนัก แต่หน้าปัดของนาฬิกานั้นเนี่ยมีสีแดง ซึ่งก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีของ Tony Stark ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนาฬิกาชิ้นนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการของพวก Tracksuit Mafia นะฮะ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือแท็กตัวเลข 268 แล้วก็มีคำว่า lot number เนี่ยซึ่งอาจจะมีการบ่งบอกถึง comic Avengers ตอนที่ 268 ครับ ที่มีการพูดถึง Kang the Conqueror นะฮะ ไม่แน่นะฮะ อาจจะมีการย้ำแย้มเรื่องราวของ Kang the Conqueror มาในซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นได้ครับ ต่อมานะฮะ เป็นคำฮิตของพวก Tracksuit Mafia ฮะ ที่ชอบพูดคำว่า bro นะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับใน comic ครับที่พวกเขาเนี่ยชอบพูดคำว่า bro เช่นเดียวกันนะฮะ
We got you now, bro. Are you making it so tough on us, bro? This guy, bro. You're in trouble now, bro.
ต่อมานะฮะพูดถึงตัวละครที่เหมือนใน comic ที่ชื่อว่าคาซิมิเออร์แช็กนะฮะอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับเป็นภาษาที่อ่านยากมากๆหรือเรียกสั้นๆว่าคราวซึ่งใน comic นั้นเขาคือเด็กหนุ่มจากครอบครัวละครสัตว์ที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอเมริกาและครอบครัวของเขาเกิดอุบัติเหตุจากการระเบิดของรถไฟใต้ดินครับทำให้เขาต้องเติบโตแล้วก็เลี้ยงตัวเองมาในฐานะทหารรับจ้างนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยคาซิก็ได้ถูกว่าจ้างให้ทำงานร่วมกับแก๊งมาเฟียในหลายๆองค์กรด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นของ Kingpin หรือแม้แต่แก๊ง Tracksuit Draculas นะฮะเพื่อสังหาร Clint Barton ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาก็ปรากฏตัวใน EP ที่ 1 แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง Tracksuit มาเฟียครับโดยสมาชิกอื่นๆในเรื่องนี้ก็เรียกเขาว่าคาซี่ครับซึ่งความแตกต่างของตัวละครตัวนี้ใน MCU แล้วก็ใน comic นั้นต่างกันตรงที่ว่าใน MCU นั้นคาซีไม่ได้เป็นตัวตลกให้เราได้เห็นเท่านั้นเองนะครับต่อมานะครับเป็นนักข่าวจากสำนักข่าว NY1 ที่แพทเคียร์เนนเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวตัวจริงที่อยู่ในทีวีจริงๆนะครับและเขาก็มาเล่นเป็นนักข่าวให้เราได้เห็นในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับโดยเราจะเห็นเขามาแล้วจากหนังหลายๆเรื่องของ MCU นะฮะไม่ว่าจะเป็น Spider-Man Far From Home ซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้เราได้เห็นเขาอีกครั้งหนึ่งครับจากการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Ronin นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์ Marvel ในสมัย Netflix เนี่ยก็จะจำได้ว่าเขาเนี่ยเคยปรากฏในหน้าทีวีจากหนังเรื่อง Daredevil แล้วก็ Jessica Jones มาแล้วเช่นกันครับต่อมานะฮะพูดถึงเรื่องราวของตึก Avenger Tower ครับซึ่งในเรื่องราวนี้ก็มีการเปิดเผยว่าตึก Avenger Tower นั้นถูกขายไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนทำให้เราเกิดคำถามว่าใครคือเจ้าของตึก Avenger Tower แห่งใหม่นี้ครับทำให้หลายคนเดาว่าน่าจะเป็น Reed Richards จาก Fantastic Four หรือไม่หรืออาจจะเป็น Chang Enterprise นะฮะที่เป็นตัวแปรของ Kang the Conqueror ที่เราเห็นตึกนี้ตกลงมาใน The Void จากซีรีส์ Loki ใน EP ที่ 5 นั่นเองครับต่อมาฮะพูดถึงป้าของ Kate Bishop กันบ้างฮะที่ชื่อว่ามอยราแบนดอนครับเมื่อ Kate Bishop พา Clint Barton มาหลบที่อพาร์ตเมนต์ของป้าเธอนะครับซึ่งก็ตรงที่กดออดทางเข้าเนี่ยเราจะเห็นรายชื่อของคนมากมายครับมันก็คือรายชื่อที่อ้างถึงพนักงานของ Marvel ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่เมื่อทั้งคู่ได้เข้าไปในอพาร์ตเมนต์เราก็จะเห็นโปสเตอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Creature of the Dark Galaxy นะฮะที่มีชื่อของลุคบาวลาดครับซึ่งลุคบาวลาดนั้นคือคนที่ทำงานให้กับ MCU ในหนังมาแล้วหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Doctor Strange หรือ Avengers Infinity War ครับก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเขานะครับนอกจากนี้เนี่ยในโปสเตอร์ก็ยังมีชื่อเดียวกันอยู่ข้างๆก่อนหน้านะครับที่ชื่อว่า Moira Brandon ซึ่งนี่ก็คือชื่อของป้าของ Kate Bishop ใน comic นะฮะโดยใน comic ป้าของเคททำอาชีพเป็นนักแสดงครับรวมถึงยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ขายอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมอยราแบนดอนนั้นก็ปรากฏอยู่ใน comic Avengers West Coast ตอนที่ 100 นะครับแน่นอนครับบ้านของเธอก็ถูกซื้อให้เป็น Avenger Compound หลังใหม่ใน comic อีกด้วยครับแต่น่าเศร้านะครับมอยราแบนดอนนั้นเสียชีวิตจากการไปช่วย Hawkeye และก็ Mockingbird จากไวรัสที่ชื่อว่า Crossfire นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเราจะได้เห็นการปรากฏตัวของเธอนั้นในซีรีส์เรื่องนี้หรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่ Easter egg ที่อ้างถึงเท่านั้นเองครับ ต่อมานะฮะพูดถึงเหล่าวายร้ายใน comic ที่ชื่อว่า Tracksuit Draculas กันบ้างครับ ในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย Tracksuit Draculas เนี่ยถูกเรียกแทนว่า Tracksuit Mafia ฮะ แต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการอ้างถึง Tracksuit Draculas ก็คือฉากที่ Kate Bishop นั้นเนี่ยได้สเก็ตภาพเหล่าวายร้ายพวกนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า very white ที่แปลว่าขาวมากๆ ซึ่งมันก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าพวกเขาเนี่ยมีความขาวมากๆ เหมือนกับพวกแวมไพร์ซึ่งก็สอดคล้องกับ Draculas ชื่อของพวกเหล่าวายร้ายนี้ในฉบับ comic นั่นเองฮะ ต่อมานะครับเป็นฉากที่คลินต์ได้เดินมาส่งเคทผ่านนิวยอร์กไทม์สแควร์ครับ ที่เราเห็นกลุ่มคนที่แต่งตัวเหมือนชุดคอสเพย์ของเหล่า Avengers นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hulk THOR กัปตันอเมริกาไอรอนแมนแต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ แต่งตัวเหมือนเป็นคนถือธนูที่คล้ายกับ Hawkeye นะฮะ แต่ Clint Barton บอกว่านั่นไม่ใช่เขาครับ แต่เธอคือแคทนิสเอเวอร์ดีน ถ้าใครจำได้เนี่ย เธอก็คือตัวละครจากหนังเรื่อง The Hunger Game นั่นเองนะครับ ที่แสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนฮะ ต่อมานะครับ ใน EP 2 นี้เนี่ยเราจะเห็นการปรากฏตัวของนักสืบคอร์โดนะฮะที่โทรมาหา Kate Bishop โดยเขาก็ถามถึงเรื่องราวของเหตุการณ์ที่อพาร์ตเมนต์ของเคทนั้นถูกไฟไหม้นะครับ ซึ่งคาร์โดนั้นเนี่ยเคยปรากฏอยู่ใน comic และเขาก็เป็นเพื่อนร่วมภารกิจของ Kate Bishop ในกรมตำรวจด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า เรื่องราวของนักสืบคาร์โดเนี่ยจะมีการขยายความให้เราได้ทราบมากขึ้นกว่านี้ไปอีกหรือไม่ ต่อมาฮะพูดถึงคนหนึ่งฮะที่ชื่อว่ากริลฮะนักดับเพลิงที่ไปขโมยชุดของ Ronin จากอพาร์ตเมนต์ของเคทในระหว่างที่เขานั้นได้ไปดับเพลิงที่อพาร์ตเมนต์ของเธอนะครับ โดยเขาเนี่ยก็เอาชุดของ Ronin มาใส่เล่นแล้วก็เอาไปลงโซเชียลครับ ซึ่งก็ทำให้ Clint Barton นั้นได้เจอเบาะแสนี้แล้วก็ไปตามหาพวกเขาได้สำเร็จครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปอยู่ที่สมาคม NYC Rapper แน่นอนครับ ฉากที่ NYC Rapper เนี่ยมีการพูดถึงตำนานของคลินต์ที่เขานั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสังหาร Thanos ด้วยนะฮะ ซึ่งหลังจากที่กริลนั้นได้มอบชุด Ronin ให้กับเขาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าคลินต์และกริลนั้นเนี่ยมีมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ โดยคลินต์นั้นก็บอกให้กริลสามารถเรียกชื่อเล่นเขาได้เลยครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า ความสัมพันธ์ของกริลและคลินต์ในอนาคตในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมีความสำคัญอย่างไรนะครับ แต่ใน comic เนี่ยกริลถูกสังหารโดยเคซี่ฮะ ซึ่งเขาก็คือผู้ที่ตามล่า Hawkeye อยู่นั่นเองครับ ต่อมานะฮะหลังจากที่ Clint Barton ถูกลักพาตัวครับเหล่า Tracksuit Mafia ก็นำเขานะฮะไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งแล้วก็จับมัดครับ แน่นอนครับ เราได้รู้ถึงความสามารถของ Kate Bishop นะฮะที่สามารถเปิดสัญญาณติดตามตัวคลินต์ได้ครับ ซึ่งเราจะเห็นเคทเนี่ยเข้าไปยังระบบเพื่อเปิดสัญญาณติดตามตัวครับ โดยเขาใช้ username ว่า Bishop 12012 ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเป็นเลขสุ่มนะฮะ แต่ตัวเลขนี้มีการอ้างถึงเดือน 11 หรือเดือนพฤศจิกายนปี 2012 ครับ เดือน 11 ปี 2012 นี้นะฮะ เป็นการเปิดตัวตัวละคร Kate Bishop และ Lucky ใน comic Hawkeye Volume 4 ตอนที่ 2 นั่นเองครับ ต่อมานะครับ นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งครับที่คลินต์เนี่ยได้พูดกับครอบครัวว่าเขาสัญญาจะเอาชนะคนร้ายและกลับมาหาครอบครัวในวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับเรื่องราวในหนังเรื่อง Die Hard มากๆครับ ที่เรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกับชายที่ต่อสู้กับเหล่าผู้ร้ายในช่วงเวลาของเทศกาลคริสต์มาส ก็หวังว่า Clint Barton นั้นจะกลับมาเจอกับครอบครัวได้สำเร็จในตอนท้ายของเรื่องนี้นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยในฉากที่คลินต์ได้โทรไปหาภรรยาครับ เราได้เห็นคลินต์กับภรรยาได้คุยกันนะครับ ซึ่งเขาก็ได้บอกกับลอร่าว่าเขาจะใช้แผนอ่อยเหยื่อครับ หรือ Catch and Release ซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกับที่แนทนั้นได้ใช้ในหนังเรื่อง The Avengers ปี 2012 นะครับ ที่ยอมให้โดนจับ แล้วก็นำตัวเธอไปสอบปากคำ จากนั้นเนี่ยก็สามารถแก้มัดตัวเองได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งเราเห็นการกระทำนี้จาก Clint Barton ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับ สุดท้ายฮะเป็นการปรากฏตัวของตัวละครที่ชื่อว่า Echo นะฮะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยนำแสดงโดย Maya Lopez ครับ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็เป็นคนหูหนวก เหมือนกับตัวละครมาคาริในหนังเรื่อง Eternal เลยครับ แน่นอนนะฮะทำให้เราได้ทราบว่า Echo นั้นคือหัวหน้าของแก๊ง Tracksuit Mafia ครับ ซึ่งรองหัวหน้าแก๊งนี้ก็คือ Ivan Banionis ครับ ซึ่ง Ivan Banionis นี้นะฮะใน comic นั้นเขาก็คือหัวหน้าแก๊ง Tracksuit Draculas แต่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนำไอวานมาเป็นลูกน้องให้กับ Echo อีกทีหนึ่งนั่นเองครับกล่าวเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือ Easter Egg แล้วก็ประเด็นสำคัญจาก EP ที่ 1 และก็ EP ที่ 2 ของซีรีส์ Hawkeye นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Hawkeye ตอนที่ 1 และก็ตอนที่ 2 นี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับยังไงแล้วถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ